สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับฆาตกร Leatherface ที่สามารถใช้งานเลื่อยได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าหากว่าเราล้มคนได้เรื่อยๆสำหรับเซต perk และ add-on ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับสำหรับ add-on แรกนะครับก็จะเป็นเนื้อสีรุ้งที่หลังจากเราโจมตีผู้รอดชีวิตให้ล้มลงได้โดยการใช้ skill เลื่อย ชาร์จของเลื่อยของเราก็จะถูก recharge ให้เต็มทันทีสำหรับ add-on ต่อมานะครับก็จะเป็นรอยกัดของสัตว์ร้าย ที่จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างใช้งานเลื่อยของเราเพิ่มขึ้น 2% แต่จะทำให้เวลาในการชาร์จเลื่อยไฟฟ้าของเราเพิ่มขึ้น 12%และสำหรับ perk แรกนะครับก็จะเป็นความหวาดกลัวติดเชื้อ ที่เมื่อเราทำให้ผู้รอดชีวิตล้มลงได้ ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในรัศมีความน่ากลัวของเราก็จะกรีดร้องและก็เผยตำแหน่งให้เราเห็นเป็นเวลานาน 6 วินาทีสำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นความกลัวหลอน ที่เมื่อมีผู้รอดชีวิตอยู่ในรัศมีความน่ากลัวของเรา และกำลังมองมาทางเรา ผู้รอดชีวิตคนนั้นก็จะกรีดร้องและก็เผยออร่าออกมาให้เราเห็นเป็นเวลานาน 2 วินาทีสำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นฉงน ที่เมื่อเราข้ามหน้าต่างหน้าต่างนั้นก็จะถูกกั้นเป็นเวลานาน 16 วินาที และ perk นี้ก็จะทำให้เราข้ามหน้าต่างเร็วขึ้นอีก 15%และสำหรับ perk สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเสียงประสาน ที่เมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอขาเป็นครั้งแรก เครื่องปั่นไฟที่มีความคืบหน้ามากที่สุดก็จะสูญเสียความคืบหน้าไปทันที 20%เพราะงั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า Let's go ตอกน้ำขิ้น เราเกิดซอกนี้ มีโอกาสที่เธอจะเกิดตรงด้านบนนั้นอยู่นะ ไม่บนก็ล่างนะ โอเค เจอละ ไปไหน เลื่อยมา โอเค อยู่ด้านนอกเลย ไม่ไหลนะ แบบนี้ ตอนนี้ซอกซอยมันเยอะ ไหลไม่ดีนี่แย่แน่ <laughs> ลงเบสเมนต์มาก่อนนะกัน แต่เราเห็นตำแหน่งคนแล้ว เป็นเครื่องด้านนอก ฉีกไปไหนละ เดี๋ยวลองเช็คแถวๆนี้ดูก่อน ถ้าไม่มีก็มาโซนนี้เลย มีไหม ด้านบนนี้มีไหม เอ้า เจอใครเนี่ย <laughs> มา มีคนตรงนั้น ปล่อยเลือดไปก่อน ชาร์จไม่น่าพอ ไปไหน เอ้า เจอด้า ขับมาไหม เฮ้ย เอ้าชักปลั๊กเลยคนนั้น <laughs> อะไรอ่ะ แขวนก่อนนะกัน โหทำไมอ่ะ ก็แค่หย่อยเอง <laughs> ทำไมชักปลั๊กอ่ะ แล้วคนนั้นนี่จะตกเฟส2นะเอาตกเฟส2จนได้ <laughs> สุดท้ายก็ไม่มีคนไปช่วย แต่เอด้าน่าจะไปนะ อะไรอ่ะทำไมโยนเกมแบบเนี้ย ลองเช็คดู มา <laughs> อุ้มเอด้าเลย โยนเกมเฉยเลยยูอีคนนั้นน่ะ มีแทงหลังไหมเคส มีก็ใช้มา ไปไหน ขึ้นด้านบน จะคิดซ้ำขึ้นไปหน่อยหรือเปล่านะ <laughs> เฮ้ย เจออะไรตรงนู้น เอา ไง เอาไง ตรงนั้นมีรอย เห็นรอยตรงนี้นะล่าสุด ยังอยู่หรือเปล่า ไปตู้มาเผื่อเจอ <laughs> เจอนี่โดนด่า อ๋อ ลงไปแล้ว แสดงว่าแอบเนียนลงไปช่วยน่าจะขึ้นมาแล้วนะแบบนี้ อ๋อ ติด <laughs> เอาไปก่อนไปก่อน <laughs> ตำแหน่งล่าสุด โอเค เป็น UE บอท เดี๋ยวปล่อยให้เนียเขาไปช่วยเลยแล้วกัน เสียดายมากเลย คนนี้เขาโยนเกม <laughs> ไปไหน ติด มาตรงนี้ โดดหน้าต่างไป ชัดเลย ไม่น่าทัน ต้องการเลย โอเคแบบนี้ได้อยู่ ถือว่าละลายไม้ไปในตัว เครื่องมัน5เครื่องอยู่เลย ไล่ดับสนุกสนุกไปก่อน ตรงนี้ไม้เตะ ไอ้กดไม่ทัน <laughs> ไอ้หลอกบอททำไม บอทมันหลอกไม่ได้ <laughs> พับมา อยู่บนนั้น มาแขวนบอทไปเลย แล้วก็ขึ้นมาไล่บนนี้ น่าจะอยู่กัน2คนนะ โดดลงไปแล้ว โดดมาทางนี้ อะไรอะเอด้า กรีดด้านบนหน่อย ลองขึ้นมาเช็คใหม่สิ อ๋อ นี่ไง เป็นเนีย อีกคนหนึ่งนี่ไม่เห็นเลยนะ งั้นก็ปล่อยไปก่อน กระทืบเพื่อนก่อนก็ได้ <laughs> หยิบไม่ขึ้นเมื่อกี้ โหเสามันเรียงกันเลย ตรงนี้ ทีนี้ก็หาคนต่อเลย มีอยู่ด้านบนนี้อีกไหม เผื่อมีล็อตตกหล่นอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงเจ็บอยู่นะ อ๋อ ตรงนี้เอง สายมฤตยูด่านจัดประแจม หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอ ด่านที่มัน เล่นไม่ค่อยได้ <laughs> เดี๋ยว เช็คเครื่องนี้ก่อนแล้วก็ไปตรงนู้นเลย เอ้ย เห็นคน อีกคนหนึ่งกำลังปั่นเลยด้วย ไม่ใช่หนึ่ง แต่เป็นสองอ่ะ พับไม้มา พับแม่นอยู่นะคนนี้ เอ๊ะ เอ้า ติดอะไรไหมเนี่ย ยังอยู่ไหม เดี๋ยววิ่งไปไกลละ ไปแล้วมั้ง <laughs> ป่านนี้ มีคนเก็บโทเทมอยู่นู่น ปล่อย เอ๊ะ แกล้งทำเป็นไม่เห็น ยกขู่ก่อน เลื่อยเลยด้วยกัน แล้วก็ กั้นหน้าต่างมา แล้วก็ ดักมาตรงนี้ ดักโคตรมั่วเลย <laughs> ฉีกไปนู่นแล้ว <laughs> เอ้าคนนี้จะเป็นไหม อย่าดักหน้าดักหน้าดักหน้า กันก่อนหน้าต่างไง อย่าเล่นนักเลยหน้าต่างไง ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่ หน้าต่างเลิกกั้นแล้วเขาน่าจะโดดใช่ไหมเฮ้ยยังไม่เลิกกั้น อีกนานอยู่ โอเคปล่อยก่อนเลย เดี๋ยวคนนู้นน่าจะมีคนกลับไปดึงอะ รีบกลับมารีบอุ้มแล้วก็ ทำอะไรสักอย่างนี่ไงกำลังเข้าไม้เลยมีคนวิ่งมาด้วย เอาคนนี้ก่อนเฮ้ย ปึ้ง อยู่กันเพียบเลย เจ้าให้ได้โอ้ยอุ้มเลยด้วยกัน จะมาก็มา <laughs> มาได้ <laughs> กองเต็มเลยแต่ละคน เอาคนด้านนอกดีกว่า เนี่ยเยอะเลย คนนั้นอยู่ในจุดเล่น กดดันไม่ให้เขามาช่วยดีกว่า ทำไมตัววาร์ปเนี่ย ตัวหน้าต่างเอ้ากั้นดิ <laughs> ก็โดดกลับมา เอาหลง มา ทันไหมเนี่ย น่าจะเอาอีกคนเลย ปล่อยไปก่อน โอ้ดึงกันเร็วจัดเลย มีนี่ด้วยเนี่ย ไอเราจะอยู่ไปช่วยนิรันดร์เนี่ย คนนึงอยู่แถวนี้ จะมีรอยอยู่ ไปนู่นแล้วปั่นไฟต่อเฉย มาได้ตรงนี้คือจะเล่นไม้ให้ได้เลยว่างั้น ติด <laughs> เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่ฉีก อยู่ห่างเป็นกิโลยังโดนอยู่ไม้เนี่ย <laughs> หลอกมา อยู่ไกลเลย มันก็อุ้ม ไปเห็นคนไหม เป็นไงเนี่ยไอชื่ออะไรนะเฟลิกไง เฟลิกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว มากระทืบเพื่อนตรงนี้ไปก่อนแต่เยอะจัดเลย เครื่องจะติด2เครื่องแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้ปล่อย มีคนหนึ่งวิ่งมาตรงนี้ เดี๋ยวกลับมาโซนตรงนี้ ไม่รู้ว่ามีคนมาดึงหรือยัง แต่กันไว้ก่อนนี่ไงกำลังมาเลย แล้วก็ มุดมาตรงนี้นี่ไง ไม่น่าทันปล่อยเลย <laughs> อยู่ไกลเกิน <laughs> จะไปฝืนมาก จังหวะไหนมันเลื่อยต่อได้ก็เลื่อยเลย จังหวะไหนไม่ได้ก็ปล่อย <laughs> เครื่องตรงนี้น่าจะระเบิดใช่ไหม แล้วใช่ไง มานี่สิไปไหน พับหมากไม้ มีคนอยู่ใกล้ เสาขาวตรงนู้นแขวนไปเลย น่าจะรีกรุ๊ปกันตรงนู้นนะ เดี๋ยว ตรงดิ่งมาแถวนี้ดู เครื่องนี้ยังช็อต ปั่นไหมเครื่องนี้ปั่นจริงไง แต่เครื่องแล้วหมายความว่าไง ไม่มีแทงหลัง ซ้ำได้ เฮ้ยแต่ยากก่อน แกล้งไรนะ อีกคนหนึ่งน่าจะกลับมา แล้วเขามีกั้นเครื่องด้วยไง เปิดกั้นเครื่องน่าจะของเชอริวป่ะ ถ้าจะไม่ผิด เฮ้ยค่อยๆโดดด้วย อีกแผ่นขอได้ป่ะ ตรงนี้มีอีกหนึ่งแผ่นนะถ้าจะไม่ผิด ขอได้ป่ะแผ่นเนี้ย ตอนนี้ไม้หมดนี่งานงอกอะ <laughs> มา เอ้ยเอ้ยใครมานั่งเนียนอะไรแถวเนี้ย <laughs> ว่าจะเอาอีกคนแล้วเจอคนนี้ต่อเฉย ปีนเข้ามา ตรงนั้นมันอะไรนะ โอ้ตัววาร์ป เกลียดจังเลยจังหวะแบบเนี้ย เอ้าโหแล้วถอยมาซะไกลเลย เอ้า แขวนแล้วก็ น่าจะอยู่แถวนู้นเอ้ยรอยเท้าใครเนี่ย ไอหมอนี่อีกแล้ว เดี๋ยวแกล้งไล่ก่อน กันมา โดดกลับมา เอาหมอนี่หลง อยู่ไกลอีกแล้ว ไม่มีคนอยู่ใกล้ หาจังหวะใช้ยากเอาเรื่องนะ ยังนั่งอยู่นะ ไม่ฉีกไง แล้วเราวิ่งเร็วไงตอนเนี้ย ใช่แบบนี้ทันนะ อยู่นู่นเลย แล้วเพลง ดังเดวิดอยู่แถวนี้อ่ะ ไม่เห็นตัวเลย แล้วเรามาเสาร์นี้เลยไง มาเดวิด วิ่งไปดิ <laughs> หลอกมันตรงนี้ เอาไงไปช่วยไหมมีคนไปช่วยไหม ไม่มี กั้นมา ไม้พับเถอะ ห่วงไว้ทำไมอ่ะ นี่เอาคนนอกนี่ มองหลังจังเลยตายาก <laughs> วะ ตัดไปเป็นคนๆก่อนนะ เดี๋ยวจะแย่เอา <laughs> ไอหมอนี่ยังอยู่เลยนะ คือ อยากเล่นว่างั้น นั่นๆแต่เครื่องแล้วนั่นหมายความว่า ตายยากมา ไอหมอนี่นั่งยังยืนดูอยู่เลย <laughs> คืออะไร อะไรเนี่ย <laughs> อะไรของเขา คือ อยากได้อยากโดนว่างั้น กั้นหน้าต่างมา บังคับให้เขาใช้ไม้ เอ้ยทำไมตัวเราวับไปไหนเนี่ย โอเคคนหนึ่งอยู่นู่นเลย แล้วก็ ตรงดิ่งมานี่เลยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่ละ ไงไอหมอนี่เจ้าไง บ้านเล็กนี่ไม้ก็ไม่ใช้สักทีนะ เอาไง ดึงจริงดิ ดึงไงดึงชาร์จไง คนนี้อยู่ไกล งั้นเราจะไม่เลื่อยต่อ ไม้พับมา ห่วงจังเลย อุ้มก่อนก็ได้เผื่อเขาไม่ลุกเอง แล้วก็โยนไป ยังอยู่เหรอ คุณจะตามดูเลยนะเรื่องท่าโมลี่ อยากได้ท่าโมลี่จาก Dead by Daylight Mobile มาอยู่ในเกมนี้มากเลย แอนิเมชันมีแต่เท่ๆในนั้นน่ะ เกมนั้นนี่เติมไปหลายพันอยู่นะถึงมันจะปิดไปแล้วเพราะปัญหาฟอกเงินก็ยังเสียดายอยู่เลย นี่ไงกั้นเครื่องจริงด้วย มีเปิดกรอบด้วยนะเคสคนนี้ นี่ แล้วได้อยู่ไปช่วงนิรันดร์เนี่ย ดึงเพื่อนแล้วติดทนทานนะ แล้วก็มี 3% อีกคอมโบกันแบบเต็มที่เลยว่างั้น เดวิดก็3สหายเลยอันนี้ เดินเร็วสปรินต์หายเหนื่อยเร็ว จะบอกหายเหนื่อยเร็วก็ไม่ได้ต้องบอกว่าสถานะ คูลดาวน์เร็วขึ้นมากกว่า โอ้โห เควินติน ระเบิดแฟลชอีก ถ้าเกิดให้เขาได้เล่นดีๆนี่แย่เลยนะ